สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้สแกนผ่าน USB นะครับ เครื่อง Canon C ห้าสองห้าศูนย์ ไอ อ่าอันดับแรกเราต้องไปเปิดฟังก์ชันการสแกนก่อนนะครับ ไปที่รูปหัวกะโหลกครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กด สองแปด พร้อมกันครับ แล้วกดรูปหัวกะโหลกอีกครั้ง อ่า หน้าจอจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราไปโมเด็ม ในขั้นตอนแรกครับ Option เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่เลเวลสองครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ น่าจะอยู่ สามทับห้านะครับ นี่ครับ USB นะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเปลี่ยนให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วกดตกลง จากนั้นกดที่เดิมครับ เพื่อไปเปิดอีกที่หนึ่ง การเปิด USB จะเปิดอยู่ สอง จุดนะครับ ฟังก์ชัน USB แล้วเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วกดตกลง รีบูต